สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลุงหงานะครับ สาขา สอง นะครับ ติดเส้นสุรินทร์ลำดวนหรือว่าเส้นสุรินทร์สังขะ กิโลเมตรที่ สิบเก้า นะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์นะครับ แมสซี่ สตาร์นะครับ หรือว่านิวฮอลแลนด์นะครับ ก็เข้ามาชมนะครับที่หน้าร้านของเราได้เลยนะครับ สำหรับนะครับลูกค้านะครับที่มีเครื่องอัดฟางอยู่แล้วนะครับ ต้องการอะไรนะครับ ก็เข้ามาชมนะครับที่ร้านของเราได้เลยนะครับ สินค้านะครับอะไหล่ของเรานะครับ มีหลายแบรนด์นะครับ สนใจตัวไหนนะครับ ก็สอบถามนะครับได้เลย เดี๋ยวพามาชมข้างหลังนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ มีที่เก็บสีแล้วก็ไม่เก็บสีนะครับ สนใจตัวที่เป็นคออ่อนนะครับ ก็สั่งเราได้นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังผลิตคออ่อนอยู่นะครับ เพราะว่ามีลูกค้านะครับหลายท่านนะครับ สั่งจองคออ่อนเข้ามานะครับ คออ่อนนะครับสามารถใส่ได้กับทุกยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ทางร้านของเรานะครับมี สอง เบอร์โทรเท่านั้นนะครับ ใครที่มองหาเครื่องอัดฟางเอาไว้ใช้งานในช่วงนาปี ในปีนี้นะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านลุงหงานะครับ เช็คพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ เก็บสีนะครับ งานเนียนๆทุกคันนะครับ เช็คระบบด้วย ความเป็นมืออาชีพนะครับ ต้องการเครื่องอัดฟางเอาไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ เราดูแลท่านได้แน่นอนนะครับ ด้วยประสบการณ์นะครับหลายสิบปีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ